สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม เส้นอาทิตย์รวยร้อยล้านพันล้าน เป็นอย่างไร นี่ก็พูดถึงเรื่องลายมือกัน เดี๋ยวผมให้ดูชีตนี่นะครับผมว่าเส้นอาทิตย์รวยร้อยล้านพันล้านเป็นอย่างไร เส้นเนี่ยผมจะบอกว่าที่ว่าจะดูว่ารวยร้อยล้านพันล้านเนี่ยคือก่อนอื่นเนี่ยเส้นที่บ่งบอกถึงความร่ำรวยนะที่ว่าคุณจะรวยหรือไม่รวย คนจริงคุณไม่ต้องไปดูอะไรเยอะหรอกถ้าคุณจะดูหลักๆเลยแต่มันขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นผมก็ต้องยอมรับเรื่องนี้ คือแต่ว่าจริงๆอะหลักๆมันดูสองเส้นเอง จะรวยไม่รวยเนี่ย วาสนากับอาทิตย์ แล้วมันต้องเป็นลักษณะแบบแพทเทิร์นดังนี้ด้วย ผมคัดมาเลยจึงบอกว่าหากถ้าคุณจะดูความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยคุณต้องดูสองเส้นนี้เป็นหลัก วาสนากับอาทิตย์แต่ว่านี่คือปัจจัยโดยย่อยนะไอ้เรื่องดูส่วนตัวเนี่ยอะไรนั่นมันอีกเรื่องนึงนะมันจะต้องดูละเอียดนั่นอีกเรื่องนึง จริงๆวาสนากับอาทิตย์เป็นตัวบ่งชี้สำคัญเลยว่า จะรวยไม่รวยอะ อีกอย่าง ผมจะให้อีกข้อหนึ่งไปคือเนื้อนูนของมือถ้ามือเนินๆอุ้มๆมือเนินๆอุ้มๆคืออะไรเนินๆอุ้มๆคือกดไป เนี่ยกดแน่นเป็นสปริงกดแน่นๆทั้งมือเนี่ยมือมีเนื้อมีปุ่มเนื้ออย่างเงี้ยปุ่มเนื้อนะไม่ใช่ด้านๆนะปุ่มเนื้อไม่ใช่แบบเนื้อแบบที่กดไปแล้วแบบเป็นไตอ่ะถ้าเป็นไตแบบนั้นเนี่ย เหนื่อยหรือบางทีก็เป็นพวกจับกังเพราะคุณอันนี้ลองใช้จินตนาการคิดเอาเองดู จึงบอกว่าเนี่ยถ้ากดไปแล้วมันเป็นเนื้อแน่นๆเนื้อแบบเด้งเป็นสปริง พวกเนี้ยเขาเรียกว่าอูจี้มีเงิน นะครับผม อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะ พวกกดไปนั้นนะผมเห็นมหาเศรษฐีบางคนนะที่ผมดูลายมือให้นะ กดไปแล้วโอ้โหแน่นเป็นสปริงเลยแล้วบางคนแน่นมากหมายถึงอำนาจการต่อรองสูงพวกนี้ไม่ใช่แค่เป็นเศรษฐีอย่างเดียวแล้วจะจ่ายง่ายๆพวกนี้คือ บางทีต่อเก่งรู้จักการหังเช่งการวางธุรกิจอะไรสมควรจ่ายจ่ายอะไรไม่สมควรจ่ายก็จะไม่จ่ายใช้คำนี้ก็คือรู้จักว่าอะไรเป็นอะไรไม่ใช่ว่าจะจ่ายหมดหรือบางทีอะไรสมควรจ่ายก็จ่าย และอย่างหนึ่งคือมือที่ดีต้องสีแดงหรือชมพูละเลือไม่ใช่แดงจัดจนแบบเป็นเหมือนกับเป็นความดันต้องชมพูละเลือพวกนี้รวยนะครับผม มือแน่นอุ่มเป็นสปริงแล้วก็แดงฉ่ำ นะครับผมฉ่ำในที่นี้คือชมพูละเลือนะ จริงๆเนี่ยเรามาดูตรงนี้ก่อนที่จะมาดูเส้นอาทิตย์ที่ดี เส้นวาสนาครับเส้นวาสนาต้องเป็นแบบนี้เลยนี่ลากยาวมาจากเนินจันทร์ แล้วก็มี เดี๋ยวไม่มี เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเนี่ยเห็นไหมว่าลากยาวมาจากเนินจันทร์เนินจันทร์อยู่ตรงนี้เนินจันทร์อยู่ตรงริมมือตรงนี้ตรงนิ้วก้อยลากมาอย่างนี้ก็อย่างที่เห็นเขียนในรูปแหละ เนี่ยเห็นไหมว่าลากยาวมาจากตรงนี้แล้วก็ตรงเนี้ยคือเส้นที่ขึ้นมาตรงเนี้ยคือเขาเรียกว่า เนี่ยมันต้องขึ้นมาจากเนินตรงนี้จะอยู่บริเวณเนินอังคารต่ำ มันจะขึ้นมาจากเส้นชีวิต เส้นชีวิตตรงนี้เส้นชีวิตนะ เห็นไหมว่าอันนี้ลองดูเทียบมือกับมือของคุณเอาเอง แล้วก็เห็นนะมันจะเส้นมันจะขึ้นมาจากตรงนี้ บริเวณเส้นสีแดงที่ผมเขียนเนี่ยก็คือบริเวณที่ผมพูดถึงเส้นตรงนี้ทั้งหมด แต่ว่าเส้นนี้ไม่เกี่ยวนะเส้นนี้คือเส้นที่ผมกำลังจะพูดนี่คือบริเวณเส้นวาสนาเฉยๆวาสนาตรงนี้คือสิ่งที่ผมพูดบริเวณนี้ทั้งหมดมันหมายถึงอะไร มันหมายถึงวาสนาตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นวาสนาโค้งจากเนินเห็นไหมมันโค้งมาจากเนินจันทร์เห็นไหมแล้วมันก็ ยาวสวยงามมาเลยมาจาก มันยาวถามว่ามันยาวไปถึงตรงไหนมันยาวไปถึงนิ้วกลางอย่าให้มันเลยนิ้วกลางนะเลยคือตรงไหนเลยคือตรงเนี้ยไม่เลยตรงนี้นะให้มันสุดไปก็พอหรือว่ายังไม่สุดได้จะยิ่งดี มันเลยมาไอ้เดี๋ยวมันมาถึงนิ้วกลางและอย่างหนึ่งคือ ผมจะพูดเลยนะว่าถ้าคุณมีลักษณะอย่างนี้ เป๊ะๆเลยนะเป๊ะๆเลย รวยแต่เกิด ส่วนมากเลยนะมักจะรวยแต่เกิด หรือบางทีนะ แต่ใช้คำนี้ก็แล้วกันมันต้องดูเส้นอื่นด้วย ถ้าเกิดสมมุติว่าเส้นวาสนาดีแต่เส้นสมองไม่ดีเส้นสมองมีเกาะเส้นสมองมีแก่งรวยแต่เกิดจริงเส้นสมองเป็นเกาะอันเบ้อเริ่มเลยรวยแต่เกิดแต่ว่า สติไม่ปกติ เป็นเป็นอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้หรือบางคนอาจจะแบบ มีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความคิดทำให้ความคิดไม่ดีหรือบางทีไม่มีปัญญาทำนู่นไม่มีปัญญาทำนี่เลยทำให้ไม่มีโอกาสร่ำรวยเท่าที่ควรหรือบางทีบริหารอะไรไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่า ตรงเนี้ย ถามว่าเขาเรียกว่าอะไร ตรงเนี้ยที่ว่าเป็นเกลียวตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเสาวน เสาวนเนี่ยมักจะทำให้รวย หรือมีเงินหลักล้านได้นั่นเองนะครับผมเสาวนตรงนี้ที่ว่าเป็นวนเป็นเกลียวอย่างเงี้ยเห็นไหมว่าวาสนาที่เป็นเนี่ยตรงที่มันขึ้นมาจากเส้นชีวิตเนี่ยเขาเรียกว่าเสาวน เสาวนเนี่ยทำให้มีเงินหลักล้านเป็นเศรษฐีได้หรือเป็นเศรษฐีอยู่แล้วหรือบางทีก็มีโอกาสเป็นเศรษฐียังไงก็ต้องเป็นเศรษฐีหลักล้านหลักล้านนี่กี่ล้านไม่รู้นะแต่ยังไงคุณมีเงินแน่นอนหลักล้าน2ล้าน3ล้าน10ล้าน20ล้านหรือผมพูดว่า100ล้าน1000ล้านนั่นนะจะกี่ล้านก็แล้วแต่ ผมพูดนะอย่างต่ำก็หลักแสน ถ้าเกิดขี้หมูขี้หมาอะไรหลักแสน ถ้าเกิดแบบนี้จริงๆถ้าสมมติว่ามันหนักจริงๆมีเส้นเสียเยอะๆนี่คือลักษณะของเส้นวาสนาที่เป็นเกลียวถ้ามีเส้นนี้ก็ถือว่าโอเคมากต้องดูเส้นปัจจัยอื่นด้วยแต่ผมไม่ได้เขียนให้ดูไงเพราะบอกทั้งหมด มันก็คงต้องเรียนลายมือกันเลยแหละ เห็นไหม เส้นสมองเสียเส้นชีวิตเสียเส้นใจเสียเส้นอื่นเสียมันก็ทำให้พาพังไปหมดจึงบอกว่าบอกทั้งหมด มันก็ต้องใช้เวลาดูละเอียดอันนี้ก็แนะนำดูลงส่วนตัว แล้วมาดูเส้นสำคัญ คือฮีโร่พระเอกของเรา คือเส้นอาทิตย์เส้นอาทิตย์เป็นอย่างไรเส้นอาทิตย์ผมให้ดู ข้างบนเนี่ย ข้างบนต้องเป็นรูป ง่ามหนังติ๊ก ง่ามหนังติ๊กนี่คือบ่งบอกถึงความสำเร็จ ความสำเร็จเพราะว่าง่ามหนังติ๊กมันมีสองอย่างคือง่ามหนังติ๊กมันเหมือนกับอะไรมันเหมือนกับไอ้นั่นน่ะ มันเหมือนกับ สัญลักษณ์แห่งความโชคดีความจริงข้างหลังผมก็มีนะง่ามหนังติ๊กทำจากไม้พยูงหัวงอหลี นะครับผมก็เป็นง่ามหนังติ๊กนะ มันหมายถึงสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จความจริงทางยุโรปหรือฝรั่งเนี่ยเขาจะมี ไม้อันหนึ่งที่ว่าทำจาก อวัยวะของอะไรสักอย่างเนี่ยแหละมันเป็นง่ามหนังติ๊กลักษณะแบบนี้มันเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีของทางที่ไหนสักที่หนึ่ง นะครับผมแต่ว่าถ้าตรงนี้เป็นฐาน ไว้เป็นฐานยาวลงมาตรงนี้ฐานตรงนี้มันต้องเข้าไป ตรงเนินอังคารนะครับผมตรงนั้นก็คือฐานเอียงเข้าไปเนินอังคารแล้วอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้ต้องมีฐานด้วย ก็คือฐานเป็นตรงนี้เห็นไหมลากลงมาสองแฉกตรงนี้ก็คือข้างบนขึ้น เป็นสองแฉกข้างล่างลงมาคว่ำสองแฉกอีกอันหนึ่งแต่ตรงนี้ต้องเอียงเข้าไปหาเนินอังคาร นะครับผมอังคารสูงนะครับผมเนี่ยก็ลากลงไปตรงนี้ตรงนี้ก็ลากลงมาตรงนี้อีกและตรงนี้ลากยาวลงมาเป็นเหมือนกับหางไก่ฟ้าลากลงมาแล้วก็เป็นแตกแหงแตกระแหงลงไป ตรงเนี้ย จะบอกว่า ดี ดีมาก ต้องมีลักษณะนี้ครบถ้วน ถึงจะดีทั้งวาสนาทั้งเส้นอาทิตย์อันนี้พอตามผมทันนะว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหน อันนี้ผมขออนุญาตพูดกับคนที่ไม่มีความรู้เรื่องลายมือด้วยถ้าใครมีความรู้เรื่องลายมือแล้วก็ อย่ารำคาญผมเลย <laughs> มีโอกาสร่ำรวยผมจะบอกว่าคนที่มีอันนี้เฉพาะเส้นอาทิตย์ก่อนนะ วาสนาผมพูดไปแล้วนะ มีโอกาสร่ำรวยจากมรดก ธุรกิจ นะครับผมมีโอกาสร่ำรวยจากมรดกธุรกิจ แล้วก็ความร่ำรวยเนี่ยผมจะบอกว่ารวยจากทางใดทางหนึ่งไม่ว่าจะมรดกหรือธุรกิจนี่แหละ แต่ถ้าทำธุรกิจเนี่ยผมใช้คำนี้เลยนะถ้าคุณทำธุรกิจจะสำเร็จง่ายกว่าคนอื่น แต่ว่าส่วนใหญ่มันต้องรวยจากทางใดทางหนึ่งไงไม่ว่ามรดกหรือธุรกิจหรืออะไรแล้วแต่ เดี๋ยวบางคนเอาแต่มรดก แต่บางทีไม่ทำธุรกิจเลยบางทีมันก็ต้องรวยอยู่ดีแหละถ้าคุณมีเส้นอาทิตย์แบบนี้นะและถ้ามีเส้นวาสนามาแบบนี้ด้วย ยังไง ถ้าขี้หมูอย่างที่ผมพูดไงว่าขี้หมูขี้หมายังไงมันก็ต้องเห็นเงินน่ะ ถ้าทำธุรกิจมันสำเร็จง่ายกว่าคนอื่นนี่ผมใช้คำนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะว่า สมมติว่าถ้าคุณเริ่มต้นพร้อมกัน กับพี่น้องของคุณกับคนที่มีศักยภาพเท่ากันกับคุณ คุณจะถึงเส้นชัยก่อนเขาเลย ก่อนแบบเร็วสุดๆจะว่าคุณขี้เกียจอะไรก็ตามแต่ยังไงคุณก็สำเร็จอยู่ดี ขี้เกียจจะนั่งนั่งนอนนอนยังไงคุณก็สำเร็จอยู่ดีแต่ถามว่าถ้าเขาพยายามเต็มที่ เขาอาจจะสำเร็จแต่ สมมติคุณทำร้ายตัวเองหนักๆจริงๆอ่ะคุณก็ต้องลองพิจารณาตัวเองดู เพราะถ้าคุณทำร้ายตัวเองมันหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงว่าคุณทำตัวเองเหลวแหลกสุดๆอ่ะอันนี้ก็ลองไปพิจารณาตัวเองดูเพราะไม่ใช่ว่าลายมือดีแล้วมันจะไม่มีโอกาสไม่เป็นไรเลย อันนี้ผมลองให้กลับไปคิดดูนะ แล้วมันไม่ใช่แค่ว่าฟ้าจะให้คุณมาดีตลอดเพราะว่าลองดูเส้นอื่นประกอบด้วยเพราะบางคนสองเส้นนี้อาจจะมีแบบนี้เป๊ะๆแต่มันหายากสองเนี่ยเป็นแบบนี้เป๊ะๆเลยเพราะบางคนอาจจะเส้นใจเสีย ผมจะบอกว่ามีดีมันก็ต้องมีเสียแหละบางคนหาสองเส้นแบบนี้เป๊ะๆมันก็หายาก แต่บางคนเส้นใจเสียบางคนเส้นสมองเสียเส้นชีวิตเสียมันต้องมีอะไรเสียแต่ว่าบางคน ผมใช้คำนี้ยังไม่ใช่เจอง่ายๆหรอกใช้คำนี้แต่ถ้าคุณมีปุ๊บถือว่าคุณโชคดีขอแค่เส้น วาสนาดีถือว่าโอเคมากแล้วแหละเพราะเส้นวาสนาผมเคยเห็นนะมีคนเป็นแบบนี้จริงๆดีมากแต่ว่าเสียคืออะไรมีเกาะมีแก่งมันก็มีได้เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะเจอสวยๆมันแบบอย่างที่ผมวาดเนี่ยมันหายาก นะครับผมแต่ขอให้คุณใกล้เคียงก็ถือว่าเลิศเลิศมากแล้วแหละ คนเรานะจะสำเร็จได้มันต้องทำ แต่ว่ามันก็มีวิธี ที่จะทำงานให้ฉลาดไม่ใช่ว่าทำแบบตะบี้ตะบัน ใช้คำนี้นะมันก็ต้องทำแบบฉลาดแต่ผมจะบอกว่าไม่ใช่ว่าเก่งอย่างเดียว มันต้องอาศัยดวงด้วยผมจะบอกว่าดวงดีนะขายหมี่ก็รวย อันนี้แล้วแต่จะเชื่อผมไม่เชื่อผมนะ <laughs> ดวงดีขายหมี่ก็รวย แต่ว่าการขายหมี่หรือว่าขายอะไรทั้งนั้นแหละมัน ก็ต้องอาศัยความพยายามด้วย ดวงคือจังหวะถ้าดวงดีจังหวะชีวิตที่ดีก็มานั่นแหละ จบไปแล้วสำหรับใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ซีกับผม การดูดวงเนี่ยมันหมายถึงการที่จะตรวจดู ส่วนหนึ่งว่าจังหวะชีวิตคุณมาหรือยังและถ้ารู้ว่าจังหวะชีวิตมา คุณก็พุ่งเข้าใส่สิหรือบางทีรู้ว่าจังหวะชีวิตที่ไม่ดีเข้ามา ในช่วงนั้นคุณจะหลบเลี่ยงยังไงคุณจะมีวิธีการแก้ยังไง นั่นแหละ ก็ดูดวงของผมดูลายมือไพ่ยิปซีนะครับผม ก็ทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างหรือจะเป็น Line OA Line OA เป็นลิงก์ ก็จะมี2ช่องทางนะครับเป็นลิงก์ Line OA กับ Line tharush256 ลิงก์เป็น มารับได้เป็นจำกัดอะลิงก์แต่ว่าส่วน Line tharush256 มารับได้จำกัดแต่ว่าเป็นเพื่อนกัน ก็มีช่องทางด้านล่างนะครับผม Line tharush256 กับ Line OA Line OA เป็นลิงก์แล้วส่วน วิธีการดูลายมือไพ่ซี2แบบนะครับผมทางออนไลน์นี่คือแจ้งทางออนไลน์ไปแล้วแต่ว่าเวลาดูผมดูให้คุณแบบ speakerphone แบบดูคุณเต็มที่ส่วนตัวผ่านทาง โทรไลน์นะครับผมก็เต็มที่ดูผ่านทางโทรไลน์นะครับผมก็ speakerphone สดๆส่วนตัว ดู speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์นะครับผม ก็ใครที่ต้องการดูก็ทักมาได้นะครับผมก็ใครเห็นว่า เวลาดูสดๆนี่ผม ก็เต็มที่นะก็เป็นโค้ชส่วนตัว ดูสดๆผ่านทางโทรไลน์นะครับผม มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานมีลายมือไพ่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบ นะครับผม สำนักงานนี่มีลายมือไพ่ซีโง่เฮงตัวเลข สำนักงานเนี่ยอีกวิธีหนึ่งคือลายมือไพ่ยิปซีเป็นแบบธรรมดานะครับผม ส่วนลายมือไพ่ซีโง่เฮงตัวเลขเป็นแบบ VIP ก็คือปรึกษากันยาวๆปรึกษากันส่วนตัวปรึกษากันเต็มที่ยาวๆไปเลยก็เต็มที่กันเลยนะครับผมแบบ VIP ที่สำนักงานนะส่วนแบบธรรมดาก็ลายมือไพ่ซีจังหวะในชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานสองแบบ VIP กับแบบธรรมดาแล้วแต่ว่าจะเลือกแบบไหนนะครับผมที่สำนักงานนี่สำหรับที่สำนักงานนะ แล้วส่วนใครเห็นว่า คลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็คือขอละเอียดอะไรต่างๆมาได้ถ้าใครที่ทำงานมาที่ทำงานก็มี2แบบ VIP กับแบบธรรมดาใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจะส่งมาเรื่อยๆฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับผม ก็เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆก็ subscribe ติดตาม สวัสดีครับ